สวัสดีค่ะครูหญิงณัชชาจากโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนร้อยลูกปัด ด้วยลวดสลิง ค่ะ สำหรับผู้พิการบกพร่องทางการเห็นค่ะและพิการอื่นร่วมด้วยนะคะ อุปกรณ์วันนี้นะคะจะมีลวดสลิง ลูกปัดเม็ดเล็กแล้วก็ลูกปัดรูปดาว อันดับแรกนะคะเราตัดลวดออกมา ค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นวงกลมอย่างนี้ เราก็นำคีม มาขมวด ให้ งุ้มเข้าค่ะ เพื่อที่กันลูกปัดร่วง จากนั้น เราก็หยิบลูกปัดขึ้นมาร้อย ใส่เข้าไปค่ะ แล้วแต่เลยว่า จะเอาความยาวแค่ไหน เราก็ใส่ลูกปัดไปนะคะ จะให้เด็กนับเม็ดลูกปัดก็ได้ค่ะประมาณ20เม็ด เราก็ร้อยเข้าไป20เม็ด ฝึกทักษะ ด้วยนะคะในการนับเลข เสร็จแล้วพอเราได้20เม็ดแล้ว เราก็ใส่ลูกปัดรูปดาวหรือจะมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ พอใส่ลูกปัดรูปดาวเสร็จแล้วเราก็ ใส่ลูกปัดเม็ดเล็กลงไปอีก20เม็ด เราก็ร้อยไปเรื่อยๆเป็นการฝึกนับไปในตัวด้วยนะคะ พอครบ20แล้ว เราก็ใส่ไปเรื่อยๆร้อยไปเรื่อยๆค่ะจน ใกล้จะหมด เราก็นำคีมมาขมวดปลายนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ลูกปัดหลุดออกมาได้ เสร็จแล้ว ก็สวยงามมากเลย เป็นกำไลข้อมือที่น่ารักสามารถทำเองได้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทำให้เราสามารถฝึกสมาธิได้ ฝึกการนับเลข แล้วก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ เราสามารถนำไปขายได้ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ลูกปัดเม็ดเล็ก ปัดรูปดาว ฝึกในเรื่องของความจำจำนวนตัวเลขที่เราใส่ลงไป ค่ะ